พี่เขาไปเลย แล้วก็ไปยืนเล่นเขาก็ยืนนิ่งๆเหมือนอุ้มมงตะนึกออกไหมเป็นรูป standee อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้อีกเลยอ่ะ
ก็เธอไม่ล็อกคิวฉันวันนั้นไง ฉันเลยไม่ว่าง
งานมันเกิดขึ้นจากวันสองวันเองมั้ง
อะเหรอ
มันเร็วมากมันเร็วมากมันเตรียมตัวอะไรกันไม่ทัน
ใช่ใช่ อ่าใช่
นักดนตรีก็โกยจากคอนเสิร์ตมาก่อนแล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้มาร้องกับพี่อิงแล้วพอ ร้องไงเมื่อกี้เราก็ร้องเพลินๆนะโอ้ขอบคุณมากครับพวกคุณชอบไหมฮะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ส่งเสียงพี่อิงเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องผมเลยฮะเพราะเมื่อกี้ผมร้องผิดเยอะมากนะฮะเขาร้องแม่นกว่าผมอีก
ไม่เพลงเนี้ยถ้าไม่ร้องกับนนท์อ่ะคือร้องคนเดียวไม่รอด นนท์มันเหมือนไม่สามารถร้อง
มันดีไซน์มาสองคน
ใช่มันเป็นแบบลายที่แบบว่าร้องด้วยกันอะไรเงี้ย
ลายยากลายประหลาดด้วย แล้วคนที่จัดการในการลายประสานก็คือพี่แทนที่ไม่ถนัดเรื่องร้องเลย
เออ
แล้วผมเพิ่งมารู้ว่าลายประสานมันยากมากซึ่งมันไม่จำเป็นต้องยากขนาดนี้
ใช่
และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราทำกันมาเพื่อให้พวกคุณได้ฟังกันนะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับ
แต่ว่า ขอบคุณค่ะ
ยังไงซะยังไงนะ
อะไรนะ
ยังไงนะเมื่อกี้จะพูดอะไร
คือเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนู้นแล้วพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนนท์จะแบบเรียกขึ้นมานะ แต่ว่าไม่เรียกเลย
ใช่
เพลงมาเลย
เอาจริงไหม
เออ
ผมก็เหลอเหมือนกัน
งง
หน้าเหลอเหมือนกันคือเมื่อกี้เล่นๆผมก็เล่นเพลินไงเล่นเพลินสักพักพอถึงเพลงนี้ เอ้ยเรียกก่อนดีกว่าไม่แน่ใจว่าพี่อิงอยู่แถวไหน อยู่ไกลแค่ไหนเผื่อมีเวลามาก่อนภาพที่เห็นก็คือนู่นก็วิ่งหน้าเหลอเหมือนกัน อยู่ไกลแค่ไหนเผื่อมีเวลามาก่อนภาพที่เห็นก็คือนู่นก็วิ่งหน้าเหลอเหมือนกัน ฮ่า
คือแบบเอ้าไม่บอกเลยว่าจะเล่นเลยอย่างเงี้ย
ฮ่า ฮ่า ตกใจปะ
ตกใจ
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
เออ
และก็จริงๆต้องบอกว่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวานน่าจะทุกคนแหละได้ดูพี่อิงเมื่อวานนะฮะเป็นยังไงกันบ้างชอบปะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าคุณพูดเยอะมาก
ใช่ฉันพูดเยอะมากบรรยากาศมันน่ารักไงใช่เมื่อกี้มีเมื่อวานคือมีปูมาดูด้วยอะ
มันชิลนะมันชิล
แบบปูตัวนี้ตัวใหญ่ๆเท่านี้เลยแบบเดินมาหน้าเวทีอย่างเงี้ยแล้วดู ไง
โอ้ คุณ beyond มากนะ คุณ beyond มากผมว่าลำพังแค่มนุษย์นี่เราจะเอาให้อยู่นี่ก็ยังยากแล้ว คุณเอาปูเลยเหรอ
เออมันโบกมืออย่างเงี้ย
คุณน่าจะเป็นทูตของสิ่งแวดล้อมได้ด้วย ทำคอนเสิร์ตพร้อมสิ่งแวดล้อม
เนี่ย
แล้วก็ผมมันได้ดูวิดีโอที่
<laughs> วันนี้มีตะเข็บมาดู
วันนี้มีตะเข็บก็ดูเหมาะกับผมดีนะฮะ <laughs> คิดว่าพูดเล่นจริงด้วย
<laughs> จริง
แล้วประโยคที่ก็ดูเหมาะกับผมดียิ่งดูจริงเข้าไปอีกเลย แล้วยังไงเราต้องดูแลเขายังไง bye bye เขาเหรอ ลองหอมแก้มเขาสิลอง ใช่ใช่ ที่อื่นมีฟาร์มจระเข้มีเลี้ยงจุ๊บจระเข้เราลองจุ๊บตะเข็บก็ได้นะ เป็นโชว์พิเศษที่นี่คือผมเนี่ยผมได้ดู mood ของงานเมื่อวานจากวิดีโอแล้วก็นี่แหละพี่อิงเขาก็พูดถึงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ้ย mood น่ารักมากเป็น mood ที่เหมาะกับพี่อิงมาก
ฉันน่ารักมาก
ในส่วนของปูนะฮะในส่วนของปูมันจะมีปูดำ
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ให้พอ
นะแล้วก็
ไอ้บ้า ค่ะ
คุณดูดีอยู่แล้วคุณดูดีอยู่แล้ว
อืม
แม้แต่ลมพัดปลิวชุดของคุณพองๆคุณยังดูดีเลย ผมตกใจมากเอ้ย งานนี้นี่ถ้าคุณกลับหัวขึ้นมานี่คุณเป็นบอลลูนได้เลยนะเนี่ย
ไอ้บ้า แรงมาก
เป็นนักร้องที่ขาดแต่แจ็คดอสันมา เหมือนร้องถ่าย MV ตลอดเวลา แต่น่ารักมากแล้ว
อันนี้ก็ปิวอยู่
ผมรู้เลยว่าคุณชอบบรรยากาศนี้
ใช่ใช่
ชอบบรรยากาศคือเขา feel เขาปกติบนเวทีพี่ไม่ได้พูดขนาดนี้นะน้อยมากนะคือ
อะแต่ว่าคอนใหญ่ทำให้ฉันปลดล็อกบางอย่างแบบพูดเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
พูดเก่งขึ้นเพราะอะไรมันอยู่คนเดียวใช่ไหม
จริงๆตั้งแต่ไปคอนนนท์แล้วแหละรู้สึกว่าต้องสู้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต้องสู้บ้าง
ใช่ต้องสู้บ้าง
โลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยมว่ะ
<laughs>
เป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องเรียนรู้กันไป
เออ
แล้วก็จริงๆก็ยังไม่ได้ดีใจกับเขาเลยนะกับคอนเสิร์ตเดี่ยวผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ ผมตามดูนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าหลังจากที่มัน success ไปแล้วอะเขาน่าจะแบบ มีหลายคนแน่ๆแสดงความยินดีครับผมนี่ ทักไปตั้งแต่ช่วงแรกเลย
ใช่ใช่ใช่
เขาเครียดคือ เชื่อผมเถอะฮะศิลปินจริงๆนะฮะในยุคนี้เลยนะ ไม่เดือดร้อนทำคอนเสิร์ตเดี่ยวกันหรอกฮะเพราะมันเครียดมันเหนื่อย
เออมันเครียดมาก
มันหนักมันทั้งหมดคืออยู่ที่เราคนเดียวแล้วก็เขาก็นี่แหละจะยังไงดีเห็นได้ตั้งแต่วันที่ผมทำคอนเสิร์ตเดี่ยวพี่อิงจะโผล่มาแวบมาดู เราเห็นแล้วเรารู้เรื่องคอนเสิร์ตเดี่ยวกันแล้ว
เออ
วันนั้นก็
ศึกษาไง
เข้าใจได้ว่าน่าจะมีความประหม่าสิ่งหนึ่งที่ผมส่งข้อความไปคือบอกว่าทำได้อยู่แล้ว
เอ๊ะ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบพี่อิงมันไม่ได้เหนือความสามารถพี่อิงเลยอ่ะมันสบายๆด้วยซ้ำ
คือจะบอกว่าตั้งแต่คอนนนท์แล้วอิงเห็นหน้านนท์อะเครียดมากเครียดแบบเครียดมากนะ
เอาเก้าอี้นั่งคุยกันแม่
เออลองไหมเอาสักหน่อย ไหนๆก็เอาเสือก็ได้มา
<laughs> เอ้ยชิลนะวันนี้พี่รีบป่ะพี่ก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีวันนี้
ก็ไม่ก็ไปไหนไม่ได้ถ้าออกเรือไปตอนนี้ไม่ได้
พี่อยากร้องเพลงไหนป่ะอยากร้องเพลงไหนหรือเปล่าเอาใน Music Move ไหมใน Music Move ไหม นี่
วงฉันอยู่ครบเปลี่ยนตัวเลยตอนนี้รอเล่น
เปลี่ยนตัวเลยเหรอ นี่เล่นกันเป็นวงลำวงเลยเหรอ เอาเปลี่ยน rotate จ้าผู้ใหญ่บ้านชอบวงนี้มาเร็ว
เออ
จริงๆได้หมดเลยแล้ววงพี่อยู่ทางไหนกัน
เนี่ยนั่งดูกันอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ
เมาอยู่
ไม่ได้เมา
เมาอยู่
เมาหรือเปล่าไม่รู้
ครบสูตรครบสูตรครบสูตรอะยังไงนะยังไงนะ
โอ้โหกลับมาเรื่องเดิม อ๋อคือเปลี่ยนที่เนี่ยวันนี้เลย
ใช่ใช่นี่พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนพรุ่งนี้สิงหาไกรภพมาเล่นปะ
<laughs>
ใช่ไหมสิงหาไกรภพมาเล่นพรุ่งนี้ พิงค์พูดอะไรกับคนดูหน่อยฮะเขาน่ารักมากๆเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่เต็มที่มากๆเมื่อวาน
ค่ะก็ขอบคุณมากๆที่มาดูเนาะก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ happy กับโชว์วันนี้แล้วก็เมื่อกี้ร้องเพลงกับนนท์ด้วยก็ happy เหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ส่งเสียงกับพิงค์วรันธร
ขอบคุณค่ะ
อยากร้องเมื่อไหร่เดินขึ้นมาได้เลยนะ เอาจริงๆได้หมดเลยแล้วแต่คุณเลยคุณจะ free form อะไรก็ได้ ผมมาเดี๋ยวผมจะร้อง คุณอยากร้องเพลงไหนในโชว์ผมนี่คุณเลือกได้เลย ชีวิตสำคัญปะ ชีวิตสำคัญ
ร้องเถอะนนท์ร้องเถอะ
รั้วทะเลรั้วทะเลเราเล่นรั้วทะเลด้วย เพราะวันนี้เราเตรียมทะเลมาจริงๆเรามีเพลงของมาริวาน่าด้วย
ไปเรื่อยมากเลยอะ
มาริวาน่าด้วย
อะ
พี่พี่ดิสนีย์ไอแลนด์ โทษที
อยากให้ร้องเพลงไหนร้องให้อีกเพลงก็ได้อะ